ครับคลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนปั๊มติ๊ก ฮอนด้า ดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ตัวนี้ไม่ทำงานเลยนะครับ นิ่งสนิทเลย ตอนนี้เปลี่ยนของใหม่แล้วนะครับ ก็สตาร์ทได้เร่งได้ปกตินะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้นะครับ ฮอนด้า ดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้มีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ เบื้องต้นเราได้ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานเลยนะครับ นิ่งนะครับ เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟนะครับว่าไฟมันเข้าปั๊มติ๊กหรือเปล่านะครับ ทีนี้ขั้วสายไฟของปั๊มติ๊กเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายคู่สองคู่สายด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินคาดดำนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นของปั๊มติ๊ก ส่วนฝั่งขวาสองเส้นนะครับ ฝั่งขวาจะมีสีเหลืองคาดขาวกับสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นของเกจวัดน้ำมันนะครับ นี่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเกจวัดน้ำมันนะครับ ฝั่งซ้ายสองเส้นเนี่ยมันจะเป็นของปั๊มติ๊ก ทีนี้เวลาตรวจเช็คเราก็ตรวจเช็คแค่สองเส้นนะครับ คือสองเส้นซ้ายที่เป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินคาดคาดดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้เปิดสวิตช์กุญแจแล้วมันเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ เงียบกิ๊บไม่ได้ยินเสียงนะครับ ปกติถ้าปั๊มติ๊กปกติเนี่ยเวลาเปิดสวิตช์กุญแจปั๊มติ๊กมันจะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟนะครับ ว่าไฟมันออกมาที่ปั๊มติ๊กหรือเปล่านะครับ เช็คสองคู่สายนี้นะครับ สองคู่สายสีน้ำสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินคาดสีดำคาดน้ำเงินนะครับ ขออภัยสีดำคาดน้ำเงินนะครับ สองคู่สายฝั่งฝั่งขวา เราก็จะใช้เข็ม ถ้าเรามีเข็มแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยผมใช้เข็มฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะเป็นขั้วลบนะครับขั้วลบ ทีนี้ขั้วบวกขั้วบวกเนี่ยมันมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ สายเส้นนี้จะเป็นขั้วบวก ส่วนสายสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นขั้วลบ เราก็จิ้มลงไป ผมใช้หลอดไฟเช็คเอาง่ายดีนะครับ ใช้หลอดไฟเช็คเอาจิ้มแบบนี้นะครับ อันนี้ผมต่อฝั่งนี้ต่อขั้วลบนะครับ นี่ขั้วลบจิ้มไปฝั่งนี้ ส่วนนี้ขั้วบวกผมจิ้มมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ ดูว่าไฟมันมาหรือเปล่า เปิดสวิตช์กุญแจ นี่หลอดไฟติดอยู่นะครับ ติดแล้วก็ดับนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะติดแล้วก็ดับเอาละเปิดสวิตช์กุญแจใหม่ เห็นไหมติดอยู่ แสดงว่าไฟมาอยู่นะครับ ไฟมาอยู่ เดี๋ยวเราผมจะสตาร์ทเท้านะครับ ดูว่าไฟมันติดก่อนนี่ไฟติดอยู่นะครับ สตาร์ทเท้าไฟติด ทีเนี้ย ของเครื่องเนี้ยไฟมา ไฟมาปกตินะครับ แสดงว่ามันไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบไฟ แต่ว่ามันจะมีปัญหาที่ปั๊มติ๊ก กรณีปั๊มติ๊กเนี่ยถ้ามอเตอร์มันเสียนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดู อันนี้ของสกูปปี้ไอ มันก็หลักการทำงานเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีแปรงถ่านนะครับ มันมีแปรงถ่านอยู่ แปรงถ่านเหมือนกับมอเตอร์ทั่วไปนี่แหละครับ ทีนี้เวลาที่ใช้งานไปนานๆเนี่ย แปรงถ่านมันสึกหรือว่า ตรง ไอ้ฝั่งของ ฝั่งของไอ้ทุ่นตัวเนี้ยครับ มันก็มีแปรงถ่านเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใช้งานมานานเนี่ย มันเป็นร่องสึกมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ มอเตอร์มีปัญหา ก็คือว่ามันจะมันจะไม่ทำงาน เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ หรือไม่ก็ถ้าจะให้ดีก็คือเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะครับ ของอันนี้เป็นของสกูปปี้ไอนะครับสกูปปี้ไอนี่ ก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาเหมือนอันนี้เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงเสื้อเสื้อปั๊มมันดีอยู่ก็เปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ แต่ถ้าเสื้อปั๊มมันไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย แต่ถ้าเปลี่ยนยกชุดมันจะจบกว่านะครับ แต่อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆว่าปั๊มติ๊กของ รถหัวฉีดมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็จะมีแปรงถ่านอยู่ ถ้าใช้ไปนานๆในแปรงถ่านมันสึกนะครับ มันก็จะทำให้ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ไฟไฟมาปกติ แต่ว่ามอเตอร์ไม่ทำงาน ก็ อาจจะได้ทำการแกะชุดนี้มาตรวจสอบนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือว่าพอจะสรุปได้ว่าก็คือว่าปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ เงียบกริบไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดชุดนี้มาแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรามีมอเตอร์ เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนยกชุดเนี่ยมันจะจบกว่านะครับ จบกว่า ก็เปลี่ยนทั้งเสื้อทั้งมอเตอร์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นไอ้ปลั๊กแบบเนี้ยมันจะ แกะยากอยู่นะครับปลั๊กแบบเนี้ยเราต้องค่อยๆแกะหรือว่ามันหักนะครับ ถ้าเจอปลั๊กอีกแบบหนึ่งมันจะแกะง่ายครับปลั๊กแบบเนี้ยมันจะแกะยากหน่อย ปลั๊กที่เป็นแบบเนี้ยเราต้องใช้นี้หนีบนะครับ แต่ว่าจังหวะที่หนีบเนี่ยมันดึงเนี่ยมันจะดึงยากอยู่ เพราะว่าเขี้ยวเกาะตัวเนี้ยมันยังล็อกอยู่ มันก็จะดึงออกยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอออันนี้มันวัดแรงดันไม่ได้นะครับ เพราะว่าปั๊มติ๊กมันไม่ทำงานมันไม่สามารถที่จะวัดแรงดันได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะปั๊มติ๊กออกมาเลย แต่ว่า ถ้าเราอยาก ลองว่ารถมันสตาร์ทติดหรือเปล่าเราก็ลองเป่าลมเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดู เดี๋ยวเราจะลองเป่าลมเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ นี่ ใช้ตัวนี้นะครับ เป่าลมเข้าไปเลย แล้วก็สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู ปกติถ้า ถ้าเป็นที่ปั๊มติ๊กมีปัญหาเนี่ย เราสามารถ test แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเป่าลมเข้าไปเหมือนไม่ถนัดเลย เป่าลมแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ลองสตาร์ทนะครับ โอเค รถสตาร์ทติดอยู่นะครับ เนี่ยวิธีการตรวจเช็คก็ง่ายๆ เอาเอาเอาลมเป่าเข้าไปแล้วก็สตาร์ทมันก็ติดอยู่นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้มาดู เดี๋ยวเราดูน้ำมันออกก่อน น้ำมันน้ำมันเยอะนะครับ ดูน้ำมันออกก่อนนะครับ น้ำมันเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้เรา ลืมดูน้ำมันนะครับ มันเยอะเกิน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เทคืนเข้าไป อืม น้ำมันสวยเลย ดูดออกแล้ว ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ เทียบกับขนาดแล้วก็ขนาดเท่ากันนะครับ นี่เท่ากันเลย ของ ฮอนด้า Dream นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ Dream กับ Wave เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็แล้วก็เวลาที่เราไปซื้อก็ เอาตัวอย่างไปด้วยก็ดีนะครับ นี่จะได้เทียบอะไรได้นะครับ เอาละ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในรถเราต้องมาตรวจเช็คนะครับว่า เกจวัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ วิธีการตรวจเช็คก็คือว่าเรายังไม่ต้อง จุ่มลงไปในถังน้ำมันนะครับ ให้เราตรวจเช็คภายข้างนอกนะครับ ถ้าเราจุ่มลงไปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยมันจะเคลมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันนะครับ เอาละก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ให้เราทำการ test นะครับ test ก่อนนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ ว่ามันปั๊มติ๊กมันทำงานหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ โอเค ปั๊มติ๊กทำงานอยู่นะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ โอเค ปั๊มทำงานอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาลองมาลองเกจนะครับ เกจวัดน้ำมันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะเอาไว้ในตำแหน่งต่ำสุด แล้วก็ตำแหน่งสูงสุดนะครับ ดูซิว่าเกจวัดน้ำมันมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เอาละเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อ่าค้างไว้นะครับ เราก็เดี๋ยวเราก็จะมายก อ่าตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดนะครับ ตำแหน่งต่ำสุด มาดูเกจวัดน้ำมัน นี่เกจวัดน้ำมันอยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะยกให้สูงสุดนะครับ เอาละ เราจะยกเกจวัดน้ำมันให้อยู่ในตำแหน่งสูงสุด plus ตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกจวัดน้ำมัน ถ้าเกจวัดน้ำมันมันขึ้นสุดลงสุดก็โอเคนะครับ เพราะว่าไอ้ปั๊มติ๊กตัวนี้มันจะมีพ่วง ปั๊มติ๊กกับเกจวัดน้ำมันมันจะมาพร้อมกัน เวลาเช็คก็ต้องเช็คปั๊มน้ำมันแล้วก็เช็คเอ่อ เกจวัดน้ำมันด้วย อันนี้ก็ขึ้นดีอยู่นะครับ ขึ้นปกติอยู่ นะครับ ขึ้นปกตินะครับ โอเค แบบนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจุ่มลงไปในถังน้ำมันเลย อันนี้คือเช็ค เกจวัดน้ำมันก็ปกตินะครับ เกจวัดน้ำมันปกติ อ่าเราลงอีกทีนึง พอลงแล้วนะครับ พอลงแล้วมันก็จะไหลลงนะครับ plus อ่าโอเค ยกขึ้น ยกขึ้นแล้ว มันก็จะเด้งขึ้นนะครับ เกจมันก็เข็มเข็มวัดมันจะเด้งขึ้น เอาละ ตอนนี้เราตรวจสอบ ปั๊มติ๊กก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็เข็มก็ เอ่อเกจเกจน้ำมันก็ปกตินะครับ ทีนี้ ทีนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าแรงอัดเนี่ยเราแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยเราไม่สามารถวัดได้นะครับ เพราะว่ามันต้องจุ่มลงไปในถังน้ำมันนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วคือปั๊มติ๊กทำงานก็ถือว่าโอเคละนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะจุ่มลงไปเลยนะครับ เราจะทาจาระบีตรงยางโอลิง แล้วก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับประกอบเข้าไปเลย ถ้าเป็น ปั๊มติ๊กที่เราเคยถอดออกมาเนี่ยมันจะใส่โอลิงยากนะครับแล้วก็ ถ้าปั๊มใหม่เนี่ยมันใส่ง่ายอยู่ ยางโอลิงตัวเนี้ยมันจะใส่ยาก แต่ถ้าปั๊มใหม่นี่ก็ใส่ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร เราจะจุ่มลงไปในน้ำในน้ำมันแล้วนะครับ ดันลงไปเลย ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันใส่ง่ายนะครับ ของใหม่นี่มันใส่ง่าย ถ้าเกิดว่าเราดึงออกมาแล้วเราเรามาใส่อีกรอบเนี่ยมันจะใส่ไม่เข้านะครับมันจะใส่ยากเลยทีเดียว ถ้ายางโอลิงมันบวมปุ๊บ มันโดนมันถ้ามันยางโอลิงมันโดนน้ำมันมันจะบวมนะครับมันจะใส่ไม่ได้ เวลาที่ ถ้าเกิดว่าเราถอดปั๊มออกมาแล้วใส่ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนยางโอลิงใหม่ ยางโอลิงของ ปั๊มติ๊กเนี่ยถ้ามันบวมแล้วมันจะใส่ไม่ได้เลย นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่มีขายอันละประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับ น็อตตัวนี้ก็ขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คปั๊ม แรงดันนะครับว่าแรงดันมันปกติไหม ถอดเอาของเก่ามาใส่ นี่ถอดเอาของเก่ามาใส่นะ ของใหม่มันไม่มีให้มา เดี๋ยวเรามาเช็คแรงดันนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ สวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ เราจะสตาร์ทนะครับ นี่ครับแรงดันก็อยู่ที่สามบาร์นะครับก็ถือว่าโอเค นี่ครับตอนนี้ก็ติดตั้งปั๊มติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับฟังเสียง นะครับถ้าปั๊มปกติเวลาเปิดสวิตช์กุญแจมันต้องดังตืดนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับการเปลี่ยนปั๊มติ๊กของ ฮอนด้า ดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับสวัสดีครับ ครับคลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนปั๊มติ๊ก ฮอนด้า ดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับอันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับของเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บตัวนี้ไม่ทำงานเลยนะครับนิ่งสนิทเลยตอนนี้เปลี่ยนของใหม่แล้วนะครับก็สตาร์ทได้เร่งได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฮอนด้า ดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ